มาแล้วรถไฟด่วนขบวนใหญ่ลับเฉพาะสายทหารลอตเตอรี่ของท่าน หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนคือเก่าเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ เรามาเริ่มกันที่แนวทางชุดนี้เลยนะคะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ รับเฉพาะสายทหารนะคะ ก็ให้เข้าล่างนะคะ เข้า แปดเก้า เนาะค่ะพี่น้อง และงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เข้า เจ็ดเก้า นะคะ ซึ่งค่ะ งวดใหม่มาแล้วนะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ลอตเตอรี่เลขของท่านนะคะ เก้าสองแปด ค่ะ เก้าแปด เจ็ดแปด นะคะ เด่นบนนะคะ สี่สองแปด สองเจ็ดแปด นะคะ สองแปด เจ็ดแปด และ สองเจ็ด นะคะ เด่นล่างให้ ศูนย์แปด หนึ่งแปด แปดแปด เก้าแปด เนาะค่ะ รถไฟด่วนขบวนใหญ่ก็คือ เก้าสองแปด นะคะ เก้าแปด เจ็ดแปด หนึ่งแปด ศูนย์แปด นะคะ ไปกลับบนและล่างนะคะ ท่านผู้ชมไปแล้วก็อย่าลืมกลับเนาะค่ะ เลขที่ติดแปดก็หาไม่มีแล้วนะคะ ท่านผู้ชม นอกจากจะเปลี่ยนแปดไปเป็นหลักร้อยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ และ เก้าสองแปด นะคะ ก็มาตรงกับแนวทางเลขล็อกนะคะ ว่าที่ผ่านมาเลขล็อกให้ หนึ่งหก เนาะค่ะ แต่ว่าแม่มอนก็ไม่เห็นนะคะ สำหรับเลขล็อกงวดที่ผ่านมา งวดใหม่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะคะ เก้าสองแปด เจ็ดแปด และ เก้าแปด เด้อค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ ขนมไทยของอาจารย์เต่า แปดแปดแปด นะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ แปดสามเจ็ด นะคะ แปดสามเจ็ด ตรงกับเลขแนวทางของเลขย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขแอดโตนะคะ แปดสาม แปดเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสาม นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดสวนแตงนะคะ แอดสวนแตงงวดที่ผ่านมาแม่มอนไม่มีข้อมูลบ่เห็นของเพิ่นเลยค่ะพี่น้อง หนึ่ง เดือน สองหกเจ็ด นี้นะคะ เลขเด่นก็คือ หนึ่ง กับ หก เนาะค่ะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ หกสี่ หกแปด และก็ แปดสอง นะคะ เน้นๆที่ หก สี่ สี่ หก เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง แอดสวนแตงมาไม่เหมือนใครเนาะค่ะ เน้นไปที่ หก สี่ สี่ หก ค่ะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลขเฮียจัดให้นะคะ คนคอหวยเดิมนั่นเองค่ะ หนึ่งเดือนสอง หก เจ็ดนะคะ เด่นบนนะคะก็คือเลขเจ็ดนะคะ บนตัวเดียวเนาะค่ะ ให้มาที่เลขเจ็ด ชุดสามตัว เจ็ดห้าสามนะคะ ห้าเจ็ดห้าสามนะคะ เจ็ดแปดห้า แปดเจ็ดแปดห้า เจ็ดสองห้า สองเจ็ด และสองห้านะคะ และก็มาตามกันต่อที่แนวทางของอาจารย์โกยนะคะงวดที่ผ่านมาอาจารย์โกยก็ให้เข้าที่ เก้าเจ็ด นะคะ ให้บนออกบนนะคะ ท่านผู้ชม งวดใหม่นะคะ บนนะคะ อาจารย์โกยให้เด่นที่เลขสามกับเลขหกเด้อค่ะพี่น้อง สามสอง สามห้า สามแปด สามเก้า หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกแปด นะคะ ชุดสามตัว หกสามห้า แปดสามห้า เก้าสามห้า นะคะ ล่างเด่นที่แปดและห้าค่ะ หนึ่งแปด หนึ่งห้า เป็นเลขเน้นนะคะ เก้าแปด และหนึ่งสี่ด้วยเด้อค่ะ สามแปด หกแปด สามห้า เก้าห้า เป็นชุดที่สำรอง สำรองก็คือไม่ได้วงกลมไว้นั่นเองเนาะค่ะ มาตามกันต่อที่แนวทางรัฐบาลไทยของแอดท่านนี้นะคะ เป็นเลขตาราง แม่มอนเห็นว่าเพิ่นเข้าบ่อยเดินดีอยู่นะคะ ท่านผู้ชม เลขในตารางนะคะ มีเก้า มีศูนย์ มีห้า มีหนึ่งนะคะ ชุดสามตัวคือ เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า และก็หนึ่งห้า เนาะค่ะ เอาละค่ะ ท่านผู้ชมเรามาปิดท้ายกันที่แนวทางของปากกาสองสีนะคะ งวดที่ผ่านมาให้ เจ็ดเก้า นะคะ ออก เจ็ดเก้า บนเนาะค่ะ วันนี้รอบนก็คือนะคะ หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง นะคะ ส่วนชุดสามตัวค่ะ เจ็ดหกสอง เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดแปดสอง และ เจ็ดเก้าสอง นะคะ ส่วนชุดล่างนะคะ เลขที่รอก็คือ หกสามสามหก นะคะ เลขทั้งหมดนะคะ ชุดเต็มมี สองสาม สองห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สามหก และก็ สามแปด นะคะ เพิ่นก็คงจะให้เน้นไปที่ สามห หกหกสาม ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเข้า หนึ่งหก นะคะ เข้าเป็นสองตัวกลับล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งค่ะงวดนี้นะคะ เราก็มารอลุ้นกันค่ะว่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ ทุกวันนี้นะคะ ช่วงนี้งวดนี้นะคะ ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดี ยินดีกับพี่น้องที่ได้ลอตเตอรี่ที่มีติดเลขแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยุคปัจจุบันนี้นะคะ ต้องยินดีกับท่านที่ได้ลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหายากเหลือเกินเนาะค่ะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้สุขให้มั่นเนาะค่ะ